ในคลิปนี้ได้มีการถ่ายภาพคู่ยังครับ
อืม
มันก็มี
มี เออ
แต่ว่าแบบ
เอาดีๆมีหรือไม่มี
โอ้โหเอาดี
<laughs> มันก็มีแต่ว่าถ่ายเล่นๆกันเองไม่ได้เป็นภาพที่คนอื่นถ่ายให้เพราะไปกันสองคน
อ่าแต่ยังไม่ได้ลง อ่า
มันต้องรอเลิกอะไรถึงจะได้ลงได้
เออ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 
เอากู
ไม่เพอจริงๆแล้วการที่เราแบบลงไอจีมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดไปเวลาเราลงอะไรเราก็ไม่อยากลบไงเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งเรามั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดู
อ่ะแสดงว่าการที่คนอื่นแอบถ่ายเราสองคนลงก็ไม่ผิด
เออเออ
มันเต็มมันเต็มเลยตอนนี้ทำไงดีมันมันธรรม
เห็นไหมเห็น
เต็มเลย
ธรรมชาติไปอันนั้น
จริงๆโกรธไหมแบบเออกังวลไหมว่าเออจะฉันจะหลุดมุมสวยไหมอะไร
จริงๆอ่ะไม่ได้กังวลว่ามันจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าจริงๆมันก็เหมือนแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรดีจริงๆมันก็เป็นเวลา private แต่หมายถึงว่าเราก็เข้าใจได้แบบคนก็แบบอยากเห็นอยากแบบเออแบบเขาแบบฟินในความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็โชคดีที่ภาพที่มันออกมามันน่ารัก
ส่วนตัว
ถ้าเกิดเป็นหนูยกมือไปตบเขาอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็ฟินได้
ซึ่งมันไม่มี
มัน
เธอรู้เปล่า
เหตุเกิดขึ้นเหรอฮะ
มีเหรอ
ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไงคะเวลาเขาหยอกเอินเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยกมือตบเขาก็โชคดีที่มันไม่มีอะไรอย่างนั้นหลุดมา
แสดงว่าภาพคู่ก็ยังยังไม่เห็นจากพวกเราแต่เห็นเป็นเงาๆไปก่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ให้ลุ้นๆมันก็น่ารักดีก็ให้เขาจีบเราไปเรื่อยๆก่อน
เออ
ให้กี่ให้ให้กี่คะแนนในการรูปถ่ายช่างภาพคนนี้
วันที่ใช้สนามนะ
เต็มสิบ
เออ
เออ
เพราะอะไร
ยังไม่บอกคะแนนเต็มเลยเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้อีกถ้าไม่ชอบ
แสดงว่าเป็นช่างภาพที่ถ่ายรูปแล้วถูกใจเรามาก
เขาถ่ายรูปเก่งหมายถึงว่าเขาก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยคือเขาไม่ได้ดูแค่เราสวยเขาดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยหมายถึงว่า
อ่า
ต้นไม้แสงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูแต่เร
แต่เราก็
แสดง
า
เก่ง
ว่าเขามองเราทุกมุมว่าเราสวย
เขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
เออ
อ่า
ถ่ายไปบางทีก็ถ่ายวิดีโอเราก็พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เก่งเหมือนกันนะเราก็ถ่ายเขาหล่อ
หนูถ่ายรูปเก่งเหมือนกันอย่ามาบูลลี่ค่ะ
เออ โอ้ย ยังไม่มีใครพูด
ไม่เพราะว่า
เออทุกคนชม
เขาชอบบูลลี่ว่าหนูถ่ายรูปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตีอะเนาะ
ก็
กล้องเขากล้องเขากล้องเขาดูแพงอยู่นะ
ก็เขาใช้กล้องดีมันเลยสวยไงเราถ่ายเขาสวยเอ้ยถ่ายเขาดูดีด้วยกล้องมือถือนะคะ
อ่า แล้วเราว่าเราว่าเราถ่ายเขาหล่อไหมคะ
อืม
หนูก็ snap ในจังหวะที่มันดี
เขาหล่อไหม
เออเขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อไหมในมุมเราอ่ะ
หรือเราคิดว่ามุมไหนเขาหล่อ เออมุมไหนเขาหล่อ
เขาหล่อไหมเขาหล่อไหม
มันต้องแบบเราเป็นช่างภาพเราก็ต้องมองว่ามุมเนี้ยแบบต้องหล่อ
มุมธรรมชาติไม่เก๊ก
อ่า
ก็คือกดกดไป
ยิ้มมายิ้ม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 
ก็ยิ้มก็ยิ้มก็ดีไม่ยิ้มก็ดี
เออ
ใช่ใช่ใช่มุมนี้เปล่าที่ตกหลุมรักเขาอะ
โอ๊ยเดี๋ยวทำไมเวลาเขาโดนถามมันไม่เป็นขนาดเนี้ย
แป๊บนึงฉันไม่เข้าใจคู่นี้ทำไมต้องติดตามผลงานการดูข่าวเหมือนกันเลยเนี่ย
มันไม่เป็นแบบเนี้ยตอนเขาโดนถามมันดูแบบมันดู
อ่า
ก็เขาบอกเขาจีบเขาตั้งใจจะจีบเขาเต็มที่เขา
จริงจัง
เออ
ยิ้มแบบ
มันดูซีเรียสมันดูจริงจังแล้วพอเป็นเราอ่ะเราดู
ไม่อกเขาสู้ใหม่ไงเขาสู้
เราดูแบบ
เออ
ใหม่
โอ๊ยคือเอิญแบบไม่ไหว
แสดงว่าเราไปดูเหมือนกันใช่ไหมตอนที่เราสัมภาษณ์เสร็จอะ
หลายคน เออ
ดูหนูอยากรู้ว่าพี่ถามอะไรเขาบ้างไง
เออ
แล้วมันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยคำถาม
หลายคนแซวว่าคุณสองคนจะจีบกันผ่านไมค์ตลอดไปใช่ไหมคะ
อันนี้เรื่องจริงหมายถึงว่า
เออ
จริงๆบางคำถามอ่ะบางคำถามที่พี่ถามเขาหนูยังไม่เคยถามเลย
เธอตอบตรงไง
แล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เขาดูอยู่
เชื่อ
เออ
อ่ะอย่างวันนั้นที่ดูล่าสุดเธอคิดว่าคำถามไหนที่รู้สึกว่าเธอฟังแล้วอืม
เขาไม่กล้าถามฉันแน่
เออหรือว่ายังไงหรือคำถามไหนที่โดนใจถูกใจ
ไอเราก็ลุ้นไงว่าแบบ เออ เขาจะเล่าเรื่องวาเลนไทน์ไปถึงไหนนะ เขาจะเล่าไหมว่าเรา
อืม อ่าแต่เขาเล่าว่าเขานัดเธอแต่เธอวันนั้นเธอบอกเธอเขาไม่ได้นัดเธอ ฉันจำได้
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ่านี่ความจริง
เออ
ความจริงก็ฟังจากหนูค่ะ เขาจะพูดเล่นพูดจริงสลับไปสลับมาแต่หนูจะพูดความจริงเสมอ
อ่า อ่า อ่า
ก็คือไม่มีอะไรก็เขามาชวน
อ่า
แล้วเราก็ว่างอยู่แล้ว แต่เราก็เล่นตัวนิดนึง
อ่า
ว่า เอ๊ะ ไปดีไหมนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาถามว่าอยากกินร้านไหนเราก็ส่งชื่อร้านไปเลย
อ่า
คือเราเตรียมไว้อยู่แล้ว
เลิศ
คือเราเตรียมไว้หมดแล้ว
เรา
คิดตั้งแต่ปีใหม่
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
แล้ว แล้ว
จริงจริงจริงๆคิดแล้วเนาะคิดไปแล้ว
ฉันเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
มัน มันมีร้านที่เราอยากไปอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็เป็นคนแบบเออไม่ค่อยรู้จักร้านอาหารมากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอ
ตามใจ
อืม
กว่าให้เราเลือก
เออค่ะ
แล้วเป็นคนมีร้านอาหารอยู่ในหัวเยอะ
อ๋อ
เราเราแอบจองไว้ด้วยไหมคะเพราะว่าช่วงวาเลนไทน์มันจะเต็มเต็มบ่อย
ไม่ต้องแอบจองก็จองเลย
เลยเหรอ
ไม่ต้องแอบจองแล้วก็บอกเราอยากไปร้านนี้เขาโอเคไหมเพราะเราก็ยังเหมือนมันอยู่ในช่วงเรียนรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไรสไตล์เดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเลขอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเราจับโป๊ะเขาได้ว่าเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรนู่นนี่นั่น
ใช่ก็พอเขาให้มาเราก็ คิดไว้แล้วต้องเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ากุหลาบเลโก้ไม่ได้เกินความคาดหมาย
ใช่เพราะเรารู้ว่าเขาชอบต่อเลโก้ไง
เออ
แล้วเราก็รู้ว่าเขาแพ้ดอกไม้ว้ายรู้เยอะจังเลยพอแล้ว
ปล่อยโป๊เอง
อีปุยโผ
เมื่อไหร่เสร็จอ่ะอันเนี้ยได้หลายโอ้โหเก็บไว้สอบงานอื่นบ้างไหม
ใช่ใช่
อ่ะต่อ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 
พอเหอะ
รู้รู้อ่ะรู้รู้ยังไงทำไมถึงรู้อ่ะรู้
ไม่รู้ตั้งแต่รู้จักกันแรก ๆ แล้ว เพราะว่าเขาแบบแพ้ดอกไม้อะไรอย่างนี้
จ้ะ
ตั้งแต่ตอนที่ไปเล่น เอ็ม วี ให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
ก็เขาแบบตอนที่มาแสดงความยินดีเขาก็ไม่เคยให้ดอกไม้เห็นไหมเขาเลยให้เป็นต้นไม้เออเพราะเขาแพ้ดอกไม้
ให้กระถางมา
แต่แต่มันแต่มันก็ว้าวไหมสำหรับเราแบบว่า
แค่นั้นแหละ
ดอกไม้เลโก้
เออ
มันก็ดูมีความตั้งใจดีค่ะ เขาก็จะพูดเสมอว่าเออตั้งใจทำให้
คะแนนขึ้นมาคะแนนขึ้นมา
ก็ดี หมายถึงว่ามันคะแนนขึ้นอะไรมันก็จีบอยู่คนเดียวมันไม่ต้องเทียบกับใครไ
เออ
เราให้เวลาการจีบเขาถึงช่วงไหนอะที่เราจะยอมเลื่อนอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
ง
สงกรานต์
สาดน้ำพอดีไงเออ
เทศกาลเลยเทศกาล สงกรานต์
ปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์เออ
แรงงาน วันแรงงานหรือว่าไง
ก็เดี๋ยวดู
หรือว่า
วันแรงงาน
เทศกาลต่อไปอะไร
วันแรงงาน
แรงงาน
หรือไม่สบาย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันจริง
เออ
ๆ ไม่อยากเร่งอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบอยากให้มันเป็นธรรมชาติก็ดีใจที่คนแบบติดตามแล้วก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เขาพูดยังคะว่าแบบเป็นแฟนอะไรเงี้ย
แต่ว่า ยังยังไม่มีค่ะ
อ่า
เขาก็รู้ว่าเราเรารู้สึกยังไงด้วย คือตั้งแต่แบบเริ่มทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราค่อนข้างซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็ซีเรียสจริงจังเหมือนกัน
อืม
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจไหมคะ
เราก็เลยรู้สึกว่า
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจนะ
ตั้งใจเป็นคนตั้งใจ
อืม
หรือเขาไม่กล้าขอเราเป็นแฟนเพราะเราบอกว่าอยากให้เขาจีบไปเรื่อย
ที่จริงมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดี หมายถึงว่ามันก็ไม่มันไม่มีจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วไงในชีวิตนะเพราะเราก็มีแฟนคนเดียวมาตลอดใช่ไหมล่ะ
แล้วคำอืม และคำพูดมันเปลี่ยนขึ้นมันเปลี่ยนไหมคุณเออคำพูดแทนกันเรียก
มัน
คะ
เออ
คะ
เธอเธอเธอคำพูดเปลี่ยนขึ้นไหม
เขาเรียก
ตั้งแต่วาเลนไทน์มาอย่างเงี้ย
เขาเรียกเหมือนเดิมตั้งแต่รู้จักมาก็เรียกเหมือนเดิม
ที่รักนี่ป่ะคะ เนี่ยเออเออเออ
เตงเตงเตงอย่างเงี้ย
เออ
ๆเขาเรียกว่าอะไรพี่ปาง
เตง
ก็เรียกเธอไงเขาก็เคยบอกแล้วไง
เออ
ปางให้คะแนนการจีบเขากี่คะแนนนะครับตอนนี้ณตอนนี้
อุ๊ยให้เยอะเดี๋ยวก็เหลิงไม่พูดดีกว่า
อ่า
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงบอกฉันหรือบอกเขาเนี่ย
เออ เขาดูอยู่
ดูอยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่า
คะแนน
เออ
ไหร่
คะแนนมันเต็มเท่าไหร่อะคะ
อย่างเวลาเขาอย่างอย่างเวลาเขาเรียกเธออย่างเงี้ยมีมีมีต่อท้ายแบบเธอจ๋าอย่างเงี้ยครับ
ไม่ชีวิตใคร
ก็ไปถามเขาเอง
น่าแสดงว่ามี
เห็นแล้วโยนอีก
โดนอีกเดี๋ยว
โยนดีกว่า
เดี๋ยวออกงานวันที่หนึ่งเหรอเขาออกงานวันที่หนึ่ง
เออ
ไปถามเขาเองว่าเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ตอนนี้คือใช้สื่อเป็นเครื่องมืออยู่
เออ
ใช่เพราะก็บอกแล้วไงว่าบางคำถามหนูยังไม่ถามเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่
อ่ะถามพี่ได้นะอยากถามอะไรเขา
อยากถามอะไรเหรอคะ
เออมีอะไรสงสัยไหมมีอะไรสงสัยไหม
มีอะไรสงสัย
อุ๊ย
แสดงว่ามี แสดงว่าคุณมีคุณเลยฟัง
ไม่ชอบการยักไหล่แรงมาก
พิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอก พิมพ์มาบอก
คุณมีอะไรสงสัยครับถามได้เลยคุณโอบนิธิ
ไม่มีไม่มีไม่มีมีอะไรอยากบอกก็บอกมาได้เลย
โอ้
เขาบอกแต่เขาบอกรักอ่ะ
บอก
แล้วเขาบอกรักอ่ะ
โว้ยไม่กล้าหรอก
อ้าวท้าทาย
เออคุณอย่าท้าคุณโอบนิธินะคะ
ท้าทาย
จดไว้พี่จดไว้
เออ ท้าบอกรักกลางวงสื่อแล้วเขาบอกรักจริงล่ะ
เขาไม่กล้าหรอกค่ะ
อืม
อ่ารอเลย
อ่ะสุดท้ายแล้วถามเพลงนี้อ่ะสุดท้ายเพลงนี้จะให้เขามาเป็นพระเอก
มีแบบท้าทาย
เอ็ม วี ไหมเพราะว่าพลาดกันมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ก็เคยไปเล่นแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันซ้ำเคย
อ่า
มันเป็นภาคต่อไง
ไปเล่นให้เขาแล้วไง
อันนี้เพลงเราไง
อืม
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเขินเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้ว เอาเดี๋ยวมันจะเขินมันจะเคลิ้ม มันจะเขินมันจะเคลิ้มคุณเอาดีๆเออ
ก็ให้คนเดานิดนึงได้ไหมว่าแบบเออมันเข้ากับชีวิตช่วงนี้ก็อย่าไปชี้เป้ามาก
อ่ะแต่ถ้าเพลงมันหวานมากแล้วถ้ามันไม่เป็นแบบคู่จริงมาเล่นแล้วมันจะไม่อินหรือเปล่าคนดู
มันอินสิมันอินเราก็จินตนาการอะไรบ้างก็ได้
แต่นี่มันเรื่องจริงของเรานะ
อืม
มันเรื่อง แหมที่ผ่านมาก็เรื่องจริงฉันยังไม่เอาคนจริงมาเล่นเลย
ย้อนกลับย้อนกลับไปฟังเพลงแรกนิทาน
จะให้เอาคนจริงมาเล่นไหมล่ะ
เออนิทานความรักเพลงแรกเลยค่ะ
เออ
ฉันขอโทษ
โอเคค่ะ
คุณคุณ คุณแล้วอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคุณบอยเจี๊ยบเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นแบบว่าญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวนะคุณ
ค่ะ พี่เจี๊ยบพี่พี่เจี๊ยบเนี่ยเจอกันทีเดียวค่ะแต่ว่าเป็นพี่ที่น่ารักมากจริงๆแล้วตอนที่ไปเขาก็
อืม
หนูทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยิ้มแล้วหัวเราะเพราะว่าเขาขายของแน่นมาก
ขายของเราเหรอ
ของ ขายของหรือแซว
เขาขายเขา
ขายน้อง
ขายน้อง
ขายชาบูแต่ไม่พูดถึงชาบูเลย
อ๋อ
เขาพูดถึงน้อง
แต่ขายน้อง
ขายผู้ชาย
ขายคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามหนู
แล้วเราเคิร์ฟมามี ซี เอฟ มาถ้าเขาขายมาขนาดเนี้ย
มันโอ้โหมันมันมาแรงเกินเนาะ
ยกยกยกตัวอย่างการขายของพี่เจี๊ยบเออ
เออ ยกตัวอย่างเออยกตัวอย่างการขายเด่น
มันยกให้เลย
เช่น
ปางน้องพี่เนี่ยนะ ปับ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 
เออ
ค่ะพี่
เออคุณเจี๊ยบจัดโปรไหมคะ
ทั้งที่เจี๊ยบพี่บอยเลย
เออ
ใช่แล้วก็ขอถ่ายรูปแกก็ keep scene อะไรให้เสร็จสรรพเลย เราเออเราก็แบบเป็นเด็กอะเนาะเราก็แบบได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเจอแคปชั่นโอ้โหแทบเป็นลม แต่น่ารักดีค่ะพี่เจี๊ยบเขาก็บอกเออเขาเขาดีใจที่แบบว่า เห็นน้องเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าทุกคน happy หนูก็ happy แต่ว่าหมายถึงว่าแบบก็ให้เวลากับมันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ